ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะดิฉันนิ้งฐานิดา
ครับตั้มพลอยขวัญเช่นเดิมครับ
กลับมาแล้วค่ะ คู่รักรถมือสองคู่เรานี่แหละค่ะ มารีวิวรถมือสองแต่สภาพเหมือนป้ายแดงสุดๆ คันนี้เป็นรถยนต์ Honda CRV นะคะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นรถ SUV เนี่ยหนึ่งในใจของคุณก็ต้องมี Honda CRV อยู่แน่นอน
ครับผม
คันนี้ใหม่ล่าสุดเลยพี่ตั้มคันนี้เป็นปี
ครับ คันนี้เป็น Honda New CRV นะครับ
New นะคะ
2.4 นะ S นะปี 2021 นะครับ
ค่ะ
ป้ายแดงขายอยู่ 1,369,000 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าพลอยขวัญขายเท่าไหร่นะครับ
RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง
สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจรถสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ารถบ้านพลอยขวัญ และผมยังมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยที่รถบ้านพลอยขวัญ 099-408-2222 หรือ 091-120-2384 หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @รถบ้านพลอยขวัญ และ ตั้มพลอยขวัญเรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คำถาม และฝากช่อง YouTube ของเราด้วยรถบ้านพลอยขวัญหรือช่องตั้มพลอยขวัญ ทุกช่องทาง
เข้ามาใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟของเขาด้านหน้าเนี่ยจะเป็น LED แบบ Full LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะได้เป็น sequential shift ด้วยนะคะ ก็คือเป็นไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับแล้วนะ เนี่ยมันสวยตรงนี้แหละ ล้ำมากเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบทรงสปอร์ต SUV เนี่ยมันย่อมาจาก Sport Utility นะคะ Vehicle ก็คือมันเป็นรถคล้ายๆกับแบบว่าอเนกประสงค์นะพี่
ครับ
เนาะเป็นเหมือนสปอร์ตได้ด้วยอเนกประสงค์ได้ด้วยบรรทุกของก็ได้ รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นตัว S ตัว S ก็คือมี 5 ที่นั่งนะคะแล้วมี S แล้วก็ SE นะคะ ES ES อ่ะโอเค มาดูด้านข้างพี่ตั้มมีอะไรไหม
ก่อนที่เราจะไปดู ออปชันอย่างอื่นนะเรามาดูโครงสร้างของรถก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
สีคันนี้จะเป็นสีเทานะคะ Model Steel เนาะ
อ่ะ
เป็นตัวใหม่แล้ว
เรามาดูกันครับฝากระโปรงเห็นไหมฮะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับตา โค้ดยังอยู่นะครับเรามาดูนะไล่ตามนะครับนี่คือที่เขาบอกว่าคันนี้ผมแนะนำให้รถสวยมากนะ
เปิดมานี่ว้าวเลยอะค่ะ
น็อตไม่มีขยับดูตามผมนะเนี่ยฮะน็อตไม่มีขยับเลยเห็นไหม
ว้าวมาก
โหด้านในนะฮะ
สังเกตเลยว่าจะมีสี QC นะคะแต้มทุกจุด
เนี่ยฮะไม่มีขยับ เดี๋ยวนะอย่าค่อยดึงอ่ะ เดี๋ยว นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยน็อตไม่มีขยับ เห็นไหมนี่เป็นน็อตเดิมหมดเลยนะครับ อ่ะเรามาดูถึงคาน นะครับเนี่ยรอยอาร์ตอยู่นี่ยังอยู่ครบนะครับซีลที่เขาแต้มอยู่นี่ยังอยู่ครบไม่มีการขยับ นะครับ มาถึงด้านนี้ ฝั่งซ้ายเห็นไหมดูตามนะเครื่องยังใหม่กริบเลยที่สำคัญผมบอกว่า คือคันนี้มันแรงม้านะครับ175แรงม้านะครับ อ่ะมาดูนะครับ
ค่ะ
ความสวยงามนะโฉมนี้เป็นโฉมปัจจุบันถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นโฉม minor change มาแล้วก็เป็นตัวปัจจุบันเลยนะคะส่วนเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีเครื่องยนต์เบนซินนะคะเครื่อง
เป็นตัว เชนแล้ว ครับ
2.4 แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องดีเซลจะเป็นตัวท็อปสุดนะคะตัวบนสุดเลยเนาะ
มา
ราคาออกห้างมัน1.7 ล้านแต่ตัวนี้ราคาออกห้าง1.3
ครับ
ล้านกว่าแล้วเนาะรถบ้านพลอยขวัญขายถูกกว่านั้นเยอะค่ะเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะคะ173 แรงม้าพี่แล้วก็
มา
สภาพของเขาคันนี้นะถ้าใครได้เป็นเจ้าของอ่ะเหมือนได้ขับรถป้ายแดงในราคาที่ถูกลงไป
ถูก
200,000 กว่าคุณคิดดูว่าคุ้มไหม
ที่สำคัญคือ เจ้าของเนี่ยซื้อเงินสดออกมานะครับ
ค่ะ
นะซื้อมือเดียวเลยครับเป็นเงินสด
ใช่อุปกรณ์ก็ครบนะคะเล่มนี่คือเจ้าของเพิ่งซื้อมาไม่นานรถเพิ่งวิ่งแบบ
นะครับ ครับ ถูก
ไม่น้อยอ่ะทุกคน
นี่เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้ดูเล่มว่าเขาซื้อเงินสดมาจริงๆมา
มาดูต่อนะคะ <laughs> ค่ะ โอ้ยตอนนี้คือว่าก็มีแรงมีแดด
เรามาดูนะครับมาพร้อมยางนะครับ แม็ก17ยางปี21นะครับนะยางดอกยังเด้งๆอยู่เลยนะฮะเห็นไหม
ค่ะ ใช่เป็นยางตรงปีเลยนะคะ 235 นะคะทับ 65
นะ แม็กก็สวยงาม
เป็นแม็กใบลายใบพัด5ก้านเดิมของโรงงานเลยทุกอย่างคือสภาพคันนี้คือซื้อมาแล้วสวยมากนะคะกรอบไฟเลี้ยวก็ได้เป็นแบบมันมีไฟในตัวเนาะตีด้วยโครเมียมนะคะรอบคันเลยนะส่วนกุญแจนะคะแน่นอนว่าถ้าเรากดตรงนี้ก็คือเป็นการ keyless นะคะ Entry Smart Keyless เนาะปิดล็อกธรรมดาแตะปิดนะคะเอามือสอดเข้าไปแตะเปิดได้ปกติเลยค่ะง่ายมากนะคะพี่ต้อมจะพาดูโครงสร้างก่อนเนาะ
เช่นเดิมครับ ดูความสดใสของเขานะครับคันนี้ต้องบอกว่าใสจริงๆนะใสมากนะ ไม่มีตำหนิเลยนะครับนี่คือมาสีเดิมๆยังไม่ต้องเก็บสีอะไรเลยนะครับความสวยงามเห็นไหม โหสวยมากครับนะเรามาดูด้านในมั่ง นะด้านในน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะครับ ความสวยงาม และที่สำคัญที่ต้องบอกเวลาซื้อรถ นะ เลยจะดูนะเห็นไหมมันตรงกันไหม เนี่ยมันจะมีโมเดลของบอกนะครับว่ารถโมเดลปีอะไร นะครับนะ มา โอ้โหดังกึ๊บ
โอ้คันนี้ แทบไม่ต้องดูโครงสร้างแล้วอ่ะ
นี่ความ นี่ไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วสีสวยนะ
ใช่ค่ะ
สีสวยมาก คือมานี่ผมล้างอย่างเดียวใครได้เป็นเจ้าของผมบอกเลยว่า
ใช่
คุ้มมากครับ
ค่ะตัว S นะคะแล้วก็ตัว
มาเรามาดูท้าย
ES เนาะก็จะเป็นแบบ5ที่นั่งถ้าเป็นตัวท็อปขึ้นมาก็จะเป็นตัว E กับ EL เนาะ7ที่นั่งแต่ว่า5ที่นั่งเนี่ยมันข้อดีตรงที่มันจะมีพื้นที่หลังกว้างแบบนี้นี่เองเนาะพี่ตั้มลองให้ดู
อ่ะ ประตูเห็นไหมความใสของเขา เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับ มาดูด้านนี้บ้าง มา แม่ ใครได้ไปผมบอกเลยคันนี้ คุ้มมากผมบอกเลยนะ จะคุ้มมากหายไปประมาณ 240,000นะใบไว้แค่นี้ 240,000
ใช่ค่ะนี่ค่ะน้ำมันนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะก็ต้องเติมน้ำมัน
สค91ถึง 95 นะครับ
ได้หมดนะคะ แล้วก็รองรับไปถึง E85 ด้วยเห็นไหมแต่ว่าเราก็อยากจะให้เครื่องมันแรงเครื่องมันสะอาดเผาไหม้หมดจดก็ต้องเป็นทัก91กำลังดีนะพี่ตั้มเนาะ
ครับ
ไฟท้ายเนี่ยนะคะก็เป็น Full LED เหมือนกันนะ สังเกตไฟสวยมาก แล้วก็รมดำด้วยค่ะ เพื่อความสปอร์ตทันสมัยเนาะอ่ะด้านท้ายความพิเศษของเขากุญแจอยู่ที่นิ้งใช่ไหม
ครับ
นะคะโอเคนิ้งไปช้อปปิ้งมาค่ะเรียบร้อยนะคะ ดูซิว่าจะเปิดไหมเนี่ยอ่ะเปิดนะคะไม่ได้กดด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะมันเป็นฝาเปิดแบบอันนี้อยู่แล้วนะคะเป็น hands free เนาะ hands free แล้วก็ power tailgate เนาะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยเลย บอกเลยว่าสภาพก็สวย ออปชั่นก็ดี
มาเรามาดูโครงสร้างด้านท้ายครับเห็นไหม เป็นอาร์คนะครับดูความสวยงาม นะ แน่ สีนี้ไม่มีแบบสะดุ้งสักชิ้นเลยนะสีสวยงามทั้งชิ้นเลยนะมา
ค่ะ เก็บของได้เยอะนะคะ
คันนี้ก็จะมีเก็บยางอะไหล่นะครับ
ใช่แล้วก็ยังมีแผ่นยางกันลองให้ด้วยเนาะ
นี่ นะ ดูความสะอาดสะอ้านที่สำคัญมันกว้างตรงไหนนะฮะเดี๋ยวผมขอปิดก่อน
ดีมาก ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะพี่ตั้มนี่ตรงนี้ค่ะ คันโยกนี่ได้เลยนี่ตรงนี้นะ
อ๋อ
เราจะมีคันโยกให้สองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาเนาะเพื่อที่จะดันเบาะเข้าไปนะ ดูที่เบาะได้เลยค่ะ
นี่
ดันคันโยกเข้าไปได้เลยนะคะ
คันนี้ก็จะมีแอร์ตอนที่2นะครับนะโหนั่งกว้างมากเลยคราวนี้
ก็เนี่ยแหละค่ะรถ 5ที่นั่ง
นี่สี่ขา กำลังพอดีเลยนะ
ใช่ไม่ใช่ <laughs> รถ 5 ที่นั่งก็จริง แต่ว่าด้านหลังคือบรรทุกของได้เยอะไง มันก็จุ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ยอดผ่อนก็น้อยลงกว่ากับรถ 7 ที่นั่งเนาะถือว่าถ้าใครมีครอบครัวเล็กๆอะไม่ใหญ่มาก แล้วก็บรรทุกของได้ สบายจริงนะคันนี้เนาะ รถ CRV
อันนี้ก็เป็นที่ใส่ belt นะครับผมนะ
เป็นสาย belt คนกลางค่ะ คนนั่งกลางด้านหลังเนาะพี่ตั้มติดใจเหรอคะ
ใส่ belt
ไม่ลงโอเคนะคะเดี๋ยวเล่ม
โอ้ มันสะอาดมันสะอาดนะ
ใช่ค่ะมันดีมากๆคันนี้
มันกว้างมันใหญ่นะ
จริงๆนะ
เจนนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ
เจนนี้สวยแล้วก็เขาเพิ่มมาไง minor change มันจะเพิ่มพวกsensing มาด้วย Honda Sensing อะเนาะซึ่งเป็นตัวที่เป็นให้เกี่ยวกับ
ก็เช่นกันถ้าจะปิด เตะไปสักที
เตะได้ค่ะแต่ว่าเราจะมุดออกมาไม่ทันนะคะพี่เตะได้แต่ถ้าเรามุดออกมาไม่ทันเราปิดที่ประตูด้านบนดีกว่านะคะพี่ตั้มค่ะจริงๆมันจะมี
เอาเหรอ
กันหนีบได้ด้วยนะ protect jam อะเนาะกันหนีบได้ไม่เป็นไรมันก็ไม่เจ็บมากมันแค่กระแทกอะเบาๆ
อันนี้ผมโดนมาแล้ว
<laughs> เขาโดนมาแล้วจริงๆ โอเคค่ะ
ไหนเดี๋ยวผมลองดูด้านหลังก่อนนะด้านหลังนั่งกว้างไหม
ด้านหลังนะคะ หงายขึ้นได้เหมือนเดิม
เฮ้ยข้างหลังก็นั่งสบายนะ
ค่ะประตูด้านข้างเนี่ยบุเป็น soft touch ให้หมดเลยนะคะ
ข้างหลังนั่งสบาย
ลำโพงมีให้ทั่วด้านหลังพี่ตั้มคนรักคนตัวใหญ่ๆลักษณะตัวใหญ่อย่างนี้ยังนั่งสบายก็โอเคถือว่าผ่านเนาะ
มาเรามาดูด้านนี้มั่ง
ผ่าน นะคะก็มี
ดูให้ครบสี่มุม
มาดูตัว
นะ
เม็ดสปอร์ตกันดูเนาะดูเม็ดอาร์กันนิดนึงนะคะ
อยู่ครบเลยนะ กล้องเห็นไหมไม่รู้
ใช่ค่ะเรียงลำดับสวยงามมาก
กล้องเห็นนะ
เรียงเป็นระเบียบยางนี่ก็ดอกยางก็ยังลึกๆอยู่เลยนะคะ
มา
วิ่งมาแค่2 ปีปีเดียวสิปี 21
แหมซับด้านในก็ยังดูฮะยังใสๆสีเวลาสีใสๆเนี่ยมันสวยอย่างนี้นี่เอง
จ้ะ เมื่อกี้ลืมให้ดูแผ่นเพจถ้าแผ่นเพจของ Honda จะอยู่ฝั่งนู้นเนาะโอเคแล้วก็ตามมกสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบทุกส่วนนะคะ
ดูแล้วดูแล้ว เห็นไหม ปกติบก.อยู่ข้างหน้าแต่นี้มาอยู่ด้านนี้นะครับผม
ค่ะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวดูทีละจุดก่อนละกัน
มา สวยความสวยงามนะครับเห็นไหม ความใสๆของเขา
เดี๋ยวเราจะให้พี่ตั้มขึ้นสตาร์ทให้นะคะเดี๋ยวนิ้งจะไปอธิบายฝั่งนู้นนะคะ
อ่ะมากล้องตามกล้องขึ้นมาเลยครับ
ไปกันแล้วเราก็หลบเข้ามาด้านในก่อนนะคะ
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
บรรยากาศดีขึ้นนะคะเพราะว่าภายในเนี่ยเขาก็ดูหรูหราเลยนะโอ้แบบมันเป็นรถที่เรียกว่าทันสมัยอะเนาะพี่ตั้มเนาะ Civic CRV เนี่ยแน่นอนเป็นอะไรที่ครองใจคนอยู่หลายๆแบบ คือจำนวนมากเลยอะครองใจคนได้เยอะนะคะด้วยความโฉบเฉี่ยวของเขานี่หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีนนะขนาด7นิ้วแต่ว่าเขาทำเบ้ามาใหญ่อย่างนี้แหละนะให้มันรับกับคอนโซลนะคะเกียร์อัตโนมัติ CVT นะคะแล้วก็ มีตัวเบรกโฮกับเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ให้ครบใช่ไหมคะพี่ตั้มแอร์แยกอิสระอยู่แล้วซ้ายขวาเพียงแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นตัว S เนี่ยก็จะไม่มีตัว wireless charge ให้นะแต่ก็มีพวก USB อะไรให้ครบ สองฝั่งเนาะถ้า wireless charge จะต้องขึ้นมาอีกนิดนึงอุ้ยกว้างพี่ตั้ม
กว้างนะ กว้าง
นั่งเหลือมากอ่ะเหลือสุดๆแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยสองข้างเลยนะคะทั้งคนนั่งนะคะคนขับเนาะค่ะตรงกลางคอนโซลก็มีที่วางพักแขนบวกกับสามารถปรับข้างในได้นะคะด้านหมด
เบาะก็นั่งพิงสบายดี
ด้านใน คือเบาะเนี่ยเหมือนเขาเหมือนกับมันเปลี่ยนมาใหม่แล้วอะมันดูแบบว่ามันดูออกสปอร์ตแล้วก็ใหญ่ขึ้นทั้งใหญ่ทั้งสปอร์ตแล้วนุ่มด้วยนะคะรุ่นนี้ต้องยอมรับจริงๆ
คันนี้ที่ตั้มบอกนะใครได้ไปนะครับที่ตั้มบอกรถอะเขาดูนะดูทะเบียนนะครับตรงกันไหมครับนะ
อุ้ย ค่ะ
เนี่ยฮะเป็นผู้หญิงรถเป็นผู้หญิงใช้นะครับมือเดียวออกห้างเลยนะครับนะ
โอเค
ซื้อเงินสดออกมานะครับผม
ค่ะ
นะมามีการโอนนะแจ้งใช้เขาอยู่นี่เองนะ จตุจักรนี่เองนะครับผมใช้มือเดียวแล้วที่สำคัญผมบอกว่าอะไรมะเขาแทบจะไม่ได้ใช้รถเขาวิ่งแค่
ค่ะ จาก
15,000 กิโลเอง
ค่ะ
เนี่ยดูดิฮะ น่าใช้งานนะ
ใช่ค่ะนะคะเลขไมล์แค่ 15,000 ไมล์
รถวิ่งเพียงแค่ 15,000 กิโล
แล้วก็ ปุ่มควบคุมสวิตช์ที่พวงมาลัยหน้าจอ TFT นะคะแล้วก็สวิตช์ควบคุมเนี่ยมีให้ครบอยู่แล้วฟังก์ชันของเขาก็ล้ำแน่นอน
ครับ ครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับดูด้านหน้านะครับที่ผมวางไว้คือมี book service มีกุญแจ2ดอกนะครับดอกหนึ่งอยู่ที่ผมอีกดอกหนึ่งอยู่ที่กระเป๋านะครับ
ค่ะ
นะอันนี้ไปได้พร้อมเลยนะครับ
ค่ะไฟแผนที่นะคะ LED หมดแล้วนะคะทั้งไฟ2ประตูเนาะไฟ2สว่างอุปกรณ์ทุกส่วนทุกชิ้นส่วนก็คือ แบบสะอาดใหม่ นะคะเหมือนใหม่แล้วล่ะค่ะ
นี่น้องๆป้ายแดงเลย
ไปละค่ะพี่ตั้มเดี๋ยวเราไปลองสรุปราคาทุกอย่างมีครบนะคะด้านหลังมีท่าที่นั่งเนาะมี
นะ ครับ
car seat มี car มีให้มีแอร์ให้ด้วยตอนหลังเย็นไหมคะตากล้อง <laughs> ต้องถามอีกแล้ว
ชักไม่อยากลงเลยนะ
ใช่ค่ะไปค่ะ
ไปพัทยาหน่อยไหม
คันนี้ดีนะเกียร์อยู่ข้างบนนะพี่ตั้มเนาะคอนโซล
ตั้มดูแล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่ตั้มดูแล้วเป็น Honda New CRV นะครับ
ค่ะ
2.4 S ปี 2021 ไม่วิ่งเพียง 15,000
5,000 กิโล ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาป้ายแดงขายอยู่ 1,369,000 บาท
ค่ะ
พลอยขวัญขายเพียง
1,129,000 บาทนะคะตอนนี้
1,129,000 บาท
แล้วยอดผ่อนน่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ
แล้วผ่อนนี่เดี๋ยวผมให้พิเศษเลยนะจากปกติผ่อนอยู่
ค่ะ
20,700 บาท นะให้ไปเลยครับ1ปีเต็มนะ1ปีเต็มผ่อนเพียง 16,800 บาท
ค่ะ
นะไม่ผิดครับ
โอ้โห
16,800 บาท
ปีแรก
ออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้านะครับแล้วปีหน้าทั้งปีผ่อนไปเลยครับ 16,800 บาทหลังจากนั้นค่อยผ่อนอยู่ 20,700 บาทนะนี่เราช่วยผ่อนนะครับผม
ค่ะ เรียกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนาะหลายๆคนก็อยากจะได้ยอดผ่อนที่มันถูกลงหน่อยแต่ว่าได้รถสภาพดีรถสวยแบบใหม่มาเลย
นะ ครับ ครับ คัน ถึงบอกครับคันนี้ได้ไปเป็นน้องๆป้ายแดงอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบนะฮะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ใช่เครื่องยนต์
รถมือเดียวจริงๆ
ก็ดีหมดแล้วก็ตัวถังทุกอย่างคือไม่มีอะไรแบบต้องติอ่ะ10 10 10เลยค่ะ
10ให้10ครับผม 100ให้ 100นะ
โอเค ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะที่ไม่สามารถมาได้โทรหาตั้มได้นะครับ 0911202384 เดี๋ยวตั้มแนะนำให้ครับมีบริการให้นะครับอ่ะให้นิ้งแนะนำมั่ง
ค่ะ ค่ะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะรีบโทรเข้ามาที่ 0994082222 นะคะที่รถบ้านพลอยขวัญเรานะคะหรือจะดูที่ช่องทางอื่นเราก็มีให้หมดเลยนะทั้ง Facebook นะคะทั้ง GR ทั้งTikTok นะคะทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะเรามีทุกช่องทางให้คุณติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็รถของเราเนี่ยมีมากมายนะคะกว่า200รายการมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยเนาะสนใจแบรนด์ไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 0994082222 กับคันนี้เราพาคันนี้มาให้ดูก่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
Honda CRV ปี 2021 นะคะเป็น All New
ครับผม และไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากท่านที่กำลังติดตามอยู่นะครับฝากกดติดตามนะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะนำรถอะไรมาเสนอและเป็นรถที่ท่านมองหาอยู่หรือเปล่านะครับผมวันนี้ตั้มกับนิ้งหานิดาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBP